อยู่
โอ้โห
ถูกไหมใช้ได้อยู่นะ
อาจจะมีแปลอักษรกันไหมฮะ
<laughs> วันนี้อาจจะมีนะแฟนคลับมากันเยอะ
มากันเยอะครับผม
ค่ะรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะวันนี้มากันเยอะมากๆเลยก่อนอื่น
ต้องขอสวัสดีก่อนครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้
แฟนคลับของพวกเรานั่นเอง
อ่า นั่นน่ะสิครับ
ต้องบอกนะคะว่าวันนี้มากันเยอะจริงๆก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมทัดดาวบุษยาพาเพื่อนพ้องร้องเพลงกลางสวนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเจ้าแสงคำฮะ
อุ้ยสวัสดีค่ะเจ้ายอดขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคันหลายหลายคนอาจจะงงนิดนึง
นี่ ยังงงอยู่ใช่ไหมครับคือเจ้ายอดขวัญและเจ้าแสงคำเนี่ยเป็นชื่อของตัวละครของเราสองคนนะครับในทัดดาวบุษยาฮะ
ค่ะ อ่าใช่ถูกต้องค่ะ
เล่นเป็นแฟนกัน
เล่นเป็นแฟนแต่เขาไม่ค่อยรักหนูนะคะพอดีเขาชอบผู้ชาย แอบหัวเราะเห็นไหม
ไม่แอบเลยนี่คนนั้นแบบดังมากคือต้องถามก่อนว่าเอาสำหรับเจ้าแสงคำเนี่ยบทเนี่ยรถเมย์คิดว่าชอบมันไหมคือเป็นเจ้าเลยนะเป็นเจ้าทางเหนือเลยนะ
ค่ะ ใช่จริงๆต้องบอกค่ะว่าเล่นละครมาเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ บทบาทสนุกมากได้เล่นอารมณ์เยอะรวมถึงเล่นละครมาเนี่ยเรื่องนี้เล่นโตกว่าเรื่องอื่นๆเลย
หมายความว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนิ่งขึ้นใช่
อื มคือเป็น character เป็นคนเซ่อซ่าโก๊ะโก๊ะอย่างเงี้ยฮะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเรื่องอื่นๆแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบผู้หญิงนิ่งๆนิดนึงแล้วก็
อื ม
มีปัญหาอะไรเก็บเอาไว้ร้องไห้อย่างเดียวค่ะน้ำตาช่วยเราได้
ร้องไห้อย่างเดียว จริงๆเหรอ
จริง
แต่ร้องไห้เยอะมากเลยนะเท่าที่พี่ได้ร่วมทำงานกับรถเมล์มาเนี่ยฮะคือเจ้าแสงคำจะเป็นผู้หญิงขี้แงฮะ
ๆค่ะ ค่ะ
เออาอะไรก็ร้องไห้ร้องไห้
อ่า
ใครมาทำให้ร้องเนี่ย
ก็พี่ไง
ไอ้เจ้ายอดขวัญเนี่ยนะ
ใช่อะสิคะ
อ๋อใช่จริงๆแล้วเจ้ายอดขวัญเนี่ย character เป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองมากนะฮะแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยสนใจใคร
ค่ะ
เจ้าอารมณ์
อืม
ชอบหาเรื่อง
ใช่
เป็นเป็นที่มาให้ให้เจ้าแสงคำเนี่ยต้องคอยเสียน้ำตาอยู่บ่อยครั้งไป
เดี๋ยวหนูจะบอกนิดนึงใครในที่นี้นะคะอยากรู้นิสัยจริงๆของพี่ปอไปดูได้เลยในทัดดาวบุษยาเวอร์ชั่นนี้
ครับเหมือนเจ้ายอดขวัญเป๊ะเลยฮะ
นิสัย เป๊ะเลยค่ะนิสัย
ไม่ใช่
อ้าว
จะไปเหมือนกันได้ยังไง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รับรองไม่เหมือนครับคือเจ้ายอดขวัญเป็นตัวละครที่ ที่นิดนึงขอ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 งพี่
คือหมายถึงว่ามีบางส่วนที่คล้ายพี่ปอถูกต้องไหมอ่า
นิดเดียวครับคือหน้าตานั่นเองฮะส่วนที่เหลือจะไม่คล้ายกันเลย
โอเคอ่ะ
จะเป็นคนดีมากๆ
ได้ ต้องบอกค่ะยังไงก็ฝากติดตามชมแล้วกันนะคะทัดดาวบุษยา
ครับ
on air วันที่
on air วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับผม
เป็นวันแรกนะคะต้องบอกว่าฤกษ์ดีมีชัยมากๆถูกและอีกวันหนึ่ง
ครับ แน่นอนว่าเป็นวันตรุษจีน เป็นวัน
เป็น
ได้เงินแตะเอียไง
เป็นวันวาเลนไทน์ด้วย
อ๋อเป็นวันวาเลนไทน์ด้วย
ใช่ค่ะ สิบสี่กุมภาศุกร์เสาร์อาทิตย์
สิบสี่กุมภา ทีนี้ถ้าใครไม่มีโปรแกรมจะไปทำอะไรวันที่สิบสี่กุมภา
ก็เปิดโทรทัศน์ไงคะช่องสามดูทัดดาวบุษยา
ครับ ครับ กับคนที่รักอยู่ที่บ้านนะครับอยู่บนโซฟาของบ้านตัวเองนะครับละครรักโรแมนติกทัดดาวบุษยาครับคือขอบอกกันเรื่องแรกนี่คือ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามตอนแรกนี่อย่าพลาดนะขอร้องเลยจริง
พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
พลาดแล้วจะเซ็งครับเพราะว่าจะไม่มีอะไรไปคุยกับเพื่อนที่ทำงานตอนเช้าได้ฮะ
นั่นไงแล้วเดี๋ยวไม่เข้าใจด้วยว่า
ใช่ฮะ
ใครเป็นยังไงอ่ะนะ
ฮะ แต่ทีนี้เออแต่เขาบอกว่าทัดดาวนี่เป็นละครที่รีเมคหลายครั้ง
ใช่ค่ะถ้า
เอามาทำเยอะมากแล้วหลายเวอร์ชั่น
ถ้าจำไม่ผิดพี่ปอได้เห็นมากี่ครั้งแล้วคะ
สมัย
น่าจะสองหรือสามไหมอ๋อเหรอ
ครั้งเดียวครั้งเดียว นี้ก็จะยิงให้อยู่เรื่อยเลย
หนูก็เคยเห็นครั้งเดียวแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าที่มาที่ไปเนี่ยทัดดาวบุษยามาได้ยังไง
จำไม่ได้แล้วด้วย
นั่นน่ะสิหนูก็ไม่รู้
คือจะรู้ว่าจะมีเจ้าฮะแล้วกินกาแฟแล้วก็จะต้องชอบผู้ชายอ่ะที่รู้อยู่แค่นี้ครับ
นั่นน่ะสิ
เหมือนกันเหมือนกันกับเวอร์ชันนี้
งั้นเรางั้นเราหาผู้รู้ของเราดีกว่าไหมคะ
ใครจะมาตอบคำถามนี้ให้ผมได้คะเนี่ย
ก็ต้องเป็นผู้จัดของเรานะสิคะ
ผู้จัดของเรานี่น้องใหม่ไฟแรงเลยนะ
ถูกต้อง
ขอบอกว่าเก่งมากๆครับ งั้นก็จะมาตอบคำถามนี้ให้เรานะฮะถือตอนนี้ว่านกำลังประจบประแจงผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังนะฮะว่านครับผมขอผู้จัดแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
เดี๋ยว ปกติวาดประจบตลอดทั้งเรื่อง ไม่เคยมีวันไหนไม่ประจบมาแล้วค่ะคุณตู่
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ตู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เชิญตรงกลางเลยครับผม
พี่ตู่เชิญค่ะ มา
อ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับนี่คือผู้จัดของเรานะครับคือพี่ตู่นะฮะคือผมถามว่าทำไมต้องทั้งทัดดาวบุษยา
ค่ะ
ทำไมต้องทัดดาวบุษยาก็
เพราะว่ามันเคยทำมาแล้วแล้วพวกเรากำลังสงสัยกันมากเลยว่าเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกันไหม
อ่าใช่ค่ะ
มันก็จะมีแตกต่างกันเพราะว่ามุมมองของแต่ละคนที่พอพออ่านมาแล้วทุกคนจะจินตนาการไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
อย่างของเราเราก็จินตนาการเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งในอันเนี้ยก็จะเป็นแบบว่ารักโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเหมือนวัยรุ่นหนุ่มสาวในปัจจุบัน
อืม
ก็อย่างว่าการล่องเรือก็จะไม่มีละ
อ๋อไม่มีพายเรือ
ค่ะ หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะไปหาแฟนทีนึงหรืออะไรงี้คือต้องไปทางเรือเหรอคะ
ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่ก็จะพาทัดดาวมาจากเชียงใหม่
โอ้
เชียงใหม
ไง
เข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้อ่ะ
่ ใช
คือจะมาทา
นั่งเรือมา
่
งเรือนี่คือเจ้ายอดขวัญจะต้องรู้หมดหลักความลับเป็นผู้ชายเป็นอะไรใช่ไหมฮะคือไม่ใช่ผู้ชายจริงๆมันนานไป
นานไปนานไป
ค่ะ
ไม่ยุคสมัยนี้มันต้องเร็วหน่อย
เดี๋ยวเจ้าจะแก่ซะก่อน
แค่นี้ก็จะแก่ตายอยู่แล้ว
อ่ะทีนี้ทีนี้ไม่ได้มาทางเรือแล้วมาทางรถ ถูกต้องไหมคะแล้วก็พาไป
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้เนี่ยเท่าที่หนูรู้มาเนี่ยคือพาไปปากช่องก่อนชื่อเรื่องทัดดาวบุษยาน่าจะพาไปที่บ้านบุษยาก่อนไม่ทำไมถึงเลือกปากช่องเป็นที่แรกคะ
เพราะมันจะง่ายไปไงคะ
อ๋อ
มันจะง่ายไปก็มีแวะนิดนึง
อืมอะไรยากๆที่นี่เขาไม่ทำกันนะฮะ
ชัดเจนมากๆค่ะพี่
นะ
ยากๆเราจะง่ายๆเราไม่ทำเราจะทำยากๆ
ตู่
มันเป็นเรื่องแรกเราก็ทำอะไรที่มันท้าทายหน่อยก็ไปแวะปากช่องก่อน
ให้มันดู อ่า
ก็คือจริงๆเราอยากให้แบบว่าพระเอกนางเอกได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้ศึกษาการเข้าใจว่าเออแต่ละคนเป็นยังไง โดยไม่ไม่มีปัจจัยอื่นไม่มีบ้านบุษยาไม่มีไม่มีแสงคำ
อืม
ว้าย
คือต้องเอาออกมาจากตัวแสงคำก่อน
ใช
อ่าใช่
่
เป็นการตัดคู่แข่งทิ้งไปก่อนหนึ่งตัวนะ
ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวแสงคำก็จะเข้ามามีบทบาท
ฮะ
มาสร้างเรื่องราวให้กับเขาอีกทีหนึ่งถูกไหมคะทีนี้พูดถึงทัดดาวบุษยาทัดดาวเนี่ยทำไมถึงเลือกพันธุ์มาเล่น
ใช่ค่ะ
ใช่ทัดดาวมันต้องหน้าตาแบบคล้ายๆผู้ชายหน่อยๆไหมฮะมันคือมันต้องเป็นผมสั้นๆ
ใช่
คือใช่ไหม character ที่เรามองๆกันไว้คือทัดดาวบุษยาเนี่ยต้องเล่นเป็นผู้ชายแล้ว ผมว่ามันก็ต้องมีความเป็นผู้ชายเยอะทำไมต้องพันฮะ
อืม ค่ะ
คืออย่างแรกเลยเราคือต้องหาคนที่ยอมตัดผมให้เราก่อน
โอ้โห
อ๋อ
ซึ่งพันตัดอยู่แล้วได้ปะคะ
ตอนนั้นพันยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดใช่เพราะว่าที่ผ่านมาพันก็จะไว้ผมยาวตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วพอโอเคพันตัดผมละอย่างที่สองคือตัดออกมาแล้วหล่อไหม
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ดูว่าสวยแล้วผู้หญิงตัดผมดูว่าหล่อไหม
อ่ะ
ก็เขาต้องเล่นเป็นผู้ชายไง
ใช่ต้องเป็นแบบนั้นแล้ว
ใช่เพราะต้องเล่นเป็นผู้ชาย
ใช่ไหมก็ต้องให้เจ้ายอดขวัญเนี่ยมองว่าไอ้เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่หน้าหล่อ
ใช่
ใช่แล้วก็แบบให้ดูเนียนๆนะว่าแบบคนดูก็รู้สึกว่าเออเจ้าไม่ได้โง่ขนาดนั้นมั้งอะไร
ๆใช่ครับไม่ต้องมองก็ได้ครับบอกคนดูครับบอกบอกคนที่มาร่วมงานกับเราฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอย่างอย่างพันเล่นนะหนูว่าทุกคนว่าเหมาะไหมคะ เหมาะไหมคะนะดูแล้วหล่อไหมคะพันหล่อไหมคะ
หล่อใช่ไหม
ยังไม่มายังไม่มา
รักเลยเห็นไหม
ไม่คือเขาบอกว่าเป็นผู้ชายแบบหน้าหวานหวานสไตล์เกาหลีหน่อยไงใช่ไหมซึ่งมันตรงกับยุคนี้พอดีเลย
ใช่จริงๆใช่นะ
ใช่ in trend in trend
ฮะผู้ชาย ก็ต้องหน้าเทรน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 พวกนี้ใช่ไหม งั้นก็สรุปว่าเรื่องนี้
ถูก
นางเอกหล่อ พระเอกก็ต้องสวยสิครับ
ฮะ
ก็ก็ได้นะคะ
พระเอกสวยแหม
จะเปลี่ยนบทบาท
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคือพี่ปอจะให้ชมว่าพระเอกหล่อ คือพูดคำไหนไปก็ผิดหมดต้องพระเอกหล่อ
เขินจังเลย เขินจังเลย ก็โอเคเรื่องนี้ก็เป็นว่าทั้งพระเอกและนางเอกก็ดูดูดีนะฮะนางเอกนางเอกหล่อพระเอกก็ดูดีนิดนึงอะไรอย่างนี้ไปเอาละใครสงสัยอะไรเรื่องเกี่ยวกับทัดดาวบุษยาอีกไหมครับ
อ่าถูกต้อง ค่ะ ถามพี่ตู่นะคะไม่ได้ถามเราสองคนให้ถามพี่ตู่ได้เลยค่ะตอนนี้
แฟนคลับน้องแจ็คว่าไงครับผม อ้าวเขินเขิน
เธอ
เขินเลย เอาไม่มีนะ
ถ้ายังไม่มีงั้นเราขอบคุณพี่ตู่ก่อนให้พี่ตู่พักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะขอบคุณให้พี่ตู่ค่ะ
น่าขอบคุณก่อน ครับผม ขอบคุณมากครับ
เอาแหละ
เอาละ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอแล้ว
รอคอยค่ะพี่
ขอบคุณครับรถเมย์ฮะ
มาจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยชื่องานของเราคือพาเพื่อนพ้องร้องเพลง
ครับผม
หลายคนมาอาจจะรู้แล้ววันนี้มีร้องเพลงแน่ๆเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็ก
ของรถเมล์คันหนึ่งนิดนะฮะ
ๆคือหนูจะบอกว่าหนูกับพี่ปอเนี่ยนะคะไม่เคยร้องเพลงนอกสถานที่กันบ่อยๆ
การไป